สวัสดีครับมื้อนี้
ไปได้
จัดของใหญ่ครับ
ขึ้นบ้านเนาะ
จัดของใหญ่ครับ
เอาขอ ไม่ลงพุ่น
อยู่นี่เขาเรียกว่าแม่น้ำ
ข้อเก่าก่อน
อันนี้น้ำลำปึก
ข้อเก่า
มันเป็นเหมียงมาจากซีครับ
เออขอเกาลงพุ่นก็ได้
เออข้อเก่าลวงมันพอมันหอดอยู่แล้วตรงนี้ นี่แล้วข้อใหม่ไม่ถึงอ่ะเอามากี่ด่าน
ถึงเอามาสักสองอันซ้ำนั่นแหละถึง
เราสิจัดการเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้
กรอบเด้อไม่มา
เล่นของไงอย่างน้อยครับ
บ่รู้ บอกแล้ว
ของใหญ่ของหนัก
ผมก็บอกคือกันเลย
อืมบอกแล้วบ่มาก็แล้วไป
มาตอนเขานั่นแล้วด่างไว้ข้อเลย
คือว่ามันเท่าไหร่ครับ
ไปไป
จัดของไงครับ อันเฮือได้ เครื่องนึงแล้วครับ รอเบิ่งกันไปเรื่อยๆแล้วครับ ต่อไปก็ไปเรื่องฟังพุ่นครับ ได้ว่านแท้แล้วครับมื้อนี้ นี่เป็นก็ได้ปลาดุกไงครับ ขึ้นมาแล้วโตแรกครับของหนอง
บ่ต้องห่วงดอกปืนน่ะ มันมามันบ่หวานดอกแหมันมาไล่สด
สถานการณ์ตอนนี้ก็ เตรียมกันว่านทุกคนครับปลาลายครับ แต่ละคนครับ จอบ จอบอย่างเดียว ล้อวานป่าไงครับป่าน้อยครับคือช็อตสุดท้าย
หาปลาบ่เห็นติ หาปลาบ่เห็น
ก็ เพราะว่าป่าน้องนี่ มีแต่โตยังไงครับ เบิ้งเพียงสุดหูลูกสุลูกกระตาอยู่อันน้องนี่มันเป็นปลานี่แล้วที่ผมฮื้อมือเศร้าให้ท่ายให้เบิ้งครับ จนป่านนี่ บ่ายโมงแล้วครับ ผู้ประทันกินเขาวก็มี ติบเขาผมบักไงครับ น้ำเย็นพร้อม <laughs> นี่เสียนกุลลม เพิ่นงัดขึ้นอีกแล้ว โอ้โหปรากฏไงเว้ย ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ มาเลยผ่านวุฒิเพชรฆาต
โอ้หาปลายากครับมันลม
ลมคักเด้อ ครับ อืม
ไม่สวนอ่อนนะ หิวเร็วนี่
เบิ่งเบิ่งนกนกครับนกนกนกก็มีปลาก็มี สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่มีแต่เมียล่ะครับ
<laughs> เออเนี่ย เบิ่งเอาเด้อนี่ครับหาอยู่หากินก็เก่งหาเงินก็เก่ง
ไม่ได้ห้อยแล้ว ห้อยเข้า
นี่ปลาแดกทั้งทอดปลาโด
โอ้ปลาสามเมียง
ครับ ปลาสามเงี้ยงท่านมันเป็นแบบใดเอาขึ้นไหมเพิ่นเบิ่งดู อึ๊บ
โอ้บ่ทันซ้ำวะตัวเนี่ย
จัด
บ่ทันมันดอก
ได้ยังครับ
โอ้ปลาสลิดอ่ะ สลิดบางบ่อ
นะครับ โอ
มาครับเบิ่ง้ดูปลาสลิดอ่ะ
ปลาสลิดสีครับ โอ้มันมันถ่ายรูปนะครับ โอ้ ครับ ไอ้เพิ่นก็เอาปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง ผ่านวุฒิบ่ครับ
ผ่านทุก
หลวงพ่อซ้ายนะครับว่าขึ้นตัวหนึ่งเด้อ
ยกแหปากนี้จะใส่ ผู้สั่งกันนี่แหละ พลาดแล้วดอกเนี่ย
มื้อนี้มีฮอตนายพ้นมาวานแหครับ อู้ปะตองไงแม่เห็นบ่ครับเห็นบ่บอนน่ะ
โอ้บักฮามือ
เนี่ย นั่นละตัวมันบอนบ่เข็ง
หมดป่าแล้ว
บ้านกับพี่กับกีจิตโตงสั่นละ <laughs> นะเฮาฮือจ้ะ ครับ เอาจะไปห่วงเอาอย่างมัน ปล่อยพุ่น หนาวมัดล่ะ มีนายห่าง ตัวปลาเข็งนะครับ
เอามันคือบ่ศูนย์คันว่ามันถือ
ดินดินมันบ่แก่นเด้ ดินทรายมันบ่พ่อท้อง
อืม
ก็ทำการล้างแหครับ หืมหืมหืมอิหยังอิหยัง
บ่ถือ มันประโดเลย
อันท่อสูบเจ้าทีเนี่ยพอท้อง อัน เนี่ยก็เพิ่นสายปั๊มนะไหม
อยู่ไส
อยู่นี่ล่ะ
บ่
ของไผ
มันบ่ขาดแต่เศษผม
มันลงมาแต่พุ่นหรือ
แต่ผมเคยเห็นอยู่เด้อันตอนเพิ่นใส่ตรงมันวางอยู่เทิงโคกอะ
ของคน
ครับ
โลบ่
จากแล้ว
ครับ บรรยากาศเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ได้ช็อตเด็ดเดี๋ยวผมมาขึ้นให้เบิ่งนะครับผม ครับ ต่อไปกับปิ้งปลาคอไงครับ บรรยากาศ ปิ้งปลาคอกินกะเพราครับตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครับ ห้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วครับ กับหมู่เพิ่นกับวานไว้ให้
เนี่ย มาดำลงน้ำอ่ะ
นี่ก็สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นบรรยากาศ วิถีอีสานชีวิตบ้านนอกแล้วครับ นี่ก็ ตะปูตะปูหนองครับกำลังย่างขึ้นมา
นี่บ่มีแห่ด้วยเนาะโอ้แห่บ่โตด้วยนะพี่น้อง
ครับ บรรยากาศ ผู้ใดก็ได้ ครับก็เป็นบรรยากาศ อีกแบบหนึ่งวิถีชีวิต
เขียนก็ขาด
วิถีชีวิตของคนบ้านนอกอีสานบ้านห้องสิแหละครับหาอยู่หากิน ขนาดตำรวจวันหยุดราชการเพื่อนยังมาหาเลยเพีย ครับ ครับ อยากเบิ่งอันผมไปถ่ายบรรยากาศในน้ำครับ ให้เพิ่นว่านแหก่อนครับ แล้วผมพาลงไป
ทองพอทองพอทอง
แห่ผมแห่ผมครับ
ครับผู้รับเหมาสมชายคนโด่งผู้โด่งดังในชัยภูมิก็อยู่นี่แหละครับ ผมสิขอเงินเพิ่นเข้าไปในบ้านนี่จักเพิ่นสิให้บ่ให้
ปลาก็ได้หลายกุ้ง
ปลาเพิ่นก็ได้ <laughs> เออมาก็มาสวยแหมฮือแล้วค่อยมาแหมผู้เสื้อเหลืองๆผู้ได้ปลาบ่ครับ ได้งูเหลี่ยมอ้อขึ้นมาก็นี่ครับผู้นี้แหละครับ
วันนี้ถ้าไม่ฮื้อจาห้ามกลับบ้าน
เป็นบรรยากาศอีกแบบชีวิตหนึ่ง
คือเจ้าบ้านแล้ววันนี้
<laughs> ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ สุขสำบาย พอกินกันพอกินพอเหลือกินก็ขายอะครับ อึ๊บสวบสวย พระเอกตุ้มตำ
ปลาขึ้นหัว
น้องกาหาดครับ
ว่า
มีหอดรถอีแตนให้เบิ่งครับโอ้เสียงเฮลิคอปเตอร์มื้อนี้เป็นไงครับหมานบ่ครับ
หมานอยู่ครับ
ฮะ
หมานอยู่ครับ
เนี่ย มันนาหามันเลย
ตากะเยิ่ม
เมาแล้วมื้อนี้
<laughs> มานะครับมื้อนี้ได้ปลาข้อใหญ่บ่ครับ
ปลาคอใหญ่ตัวนึงครับ
เดี๋ยวเขาค่อยไปรวมยอดอยู่บ้านนะครับ
แมนแมนแมน
ไปเบิ่ง อยู่ในถุงปุ๋ยนะครับ หรืออยู่อั่น
ในกระสังในกระสัง
บ่เอ้าสั่นกะเบิ่งนำกันเลยครับ นะครับปลาช่อนใหญ่ปลาโอ้อ้วนตึบเลย มีการเดิมพันเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้วัดกันเลยประมาณสองโลสองสองโลสี่ขีดประมาณนะครับซ้ำตัวอยู่บ้านนะครับเนี่ยที่ผมถ่ายเบิ่ง โอ้ย ไอ้หนุ่มนี่ก็ถนนถนนแปดเลนเด้ ไอ้หนุ่มถนนแปดเลนได้จากศพแล้วครับ
ห้าตัวครับผม
ห้าตัว
ห้าตัวแล้วจับจับ
ห้าตัวนี่ตัวละโลบ่ครับ
ตัวละรู้แล้วครับ
เฮ้ยมึง
ยันยอมเลยวันนี้
อันนั้นลุ่มหนุ่มลุ่มน้ำพอง
มัดมึงเห็นมามัด
วัน
มาตองมาตอง
ครับ เอาจัด
มึงเอาบ่มึงเอาบ่
ปลาดุกปลาดุก
มาดูก็เอาเพียง
<laughs> ห้าเรื่องเธอก็เป็นปลากดได้บ่อนแบบนี้ ครับ
อาจใส่ตรงปลากันยังบ่นั่นไหม
ครับ อันนี้ก็ได้ปลากลับบ้านบ่ได้ครับ
น้ำบ่ลวงอ่ะ
เป็นปลาคองูเห่าครับ ปิ้งกินอยู่ทงอยู่ทาเลย ผู้หมานได้
เอ๊ะ
ปลาฝั่งนี้บ่บ่อนเนาะ
ปลาคือว่าบ่อนว่าตัวอยู่เนี่ย
ครับ ผิดพลาดประการใดก็โทษกองปราบผู้นี้นะครับ
มีบ่อน สองเที่ย ที่เจ้าม้าน่ะ
อืม ยังว่าปลาโดน่ะ
ครับมีจัดเลยบัด
นี่ก็ ปิ้งปลาคอไงครับโอ้
แต่ว่าปลาบ่อนมันบ่อนออกไปพุ่นนั่นน่ะ
ภาษากินข้าวยังเนี่ย เอาเอา
ได้ปลาคอใหญ่ห่วงปลาบ่กินข้าวเลยปะ
พอสายพอแล้ว เออ
แต่เด้อผมผมกินก้อนหมูพุ่นเนี่ย
มากินข้าวแล้วครับผม กินจี้ปลาปิ้งปลาก็ได้ ฝั่งนี้ตำรวจคุม ครับ ปิ้งปลาเขา ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับท่านคำง่ายครับตอนนี้กับประมาณเที่ยงครึ่งแล้วครับ นี่กับประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ ปิ้งปลากับยังซี่ นะครับ อยู่นักกินเขาติบเขาติบน้ำก็อยู่นี่แหละครับ
โอ้แห่ปางนึงอยู่แส
นั่นนะครับผมกินน้ำกันเด้อครับผมสุภสุคนเด้อ นี่ครับจิ้มปลาแดก นี่กับปิ้งปลาบูไง บรรยากาศตอนนี้ก็ประทันคำครับ เราติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กับบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีปานใดครับ ลมพัดลมวีโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลมแห้งครับอันนี้ก็สี่โมงแรงห้าโมงแรงแล้วครับ ยอดเฮาก็ได้ผู้ละหลายครับผู้ได้ตัวละโลก็หลายตัว ได้ทุกผู้ทุกคนแล้วครับ แต่หากได้อีกก็ ตัวนี้ตายครับ เคินมันแล่นแล่นน้ำครับ แล่นน้ำแล่นน้ำ ครับ บรรยากาศก็ ลมพัดแห้งครับ ขอโทษครับขอท่านอิงก็ขอโทษหลายๆคนเด้อที่บ่ได้ให้เบิ่ง ปลาที่มันเต็ม กระซุ่งกระซังเพิ่น แต่ก็ได้อยู่ครับได้ผู้ละ หลายอยู่ครับ ตัวละโลสองโลนี่ก็ได้สุคนครับบอกง่ายๆซะ ต้องผมก็ได้คือกันไม่สิ เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวก็ได้ ได้กินทุกผู้ทุกคน
โอ้ปลาเปิดเป็นปืน ปลาชีนะ
นี่ก็ เสือเพิกชุมแพไอ้หนุ่มน้ำพอง ครับ เป็นยังไงครับ
สรุปมื้อนี้หมันอยู่ครับมื้อนี้หมันหมันหมัน ได้ทุกคนได้ทุกคน
ได้ ได้ทุกคนบ่ครับ
ได้จังได้กูบ่ได้
โอ้นี่ครับ เออชุ่มโอ้ย
หนักหนัก
เดี๋ยวเป็นยังไงครับมื้อนี้
โอ้หนัก
โอ้
อาการหนัก
ย นี่ครับก็ได้ทุกผู้ทุกคนก็ได้อย่างที่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ อันนี้ของนึงนะครับผม ได้ถุงปุ๋ยนี่สี่ตัวครับ เพราะจากที่จังใดว่าต้องเอา
เบิ่งบ่ได้
อืมเอาขึ้นมาเบิ่งดู อืม ครับ โอ้ย
นาน
นะครับล้อมยอดครับล้อมยอดล้อมยอด ครับ นี่ก็อีก ของหนึ่งครับล้อมยอดทั้งเบิดเลยอันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งครับ ใส่นี่นะครับ ตัวนี้ตัวตายครับ ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ อันนี้เจ้าหนึ่งครับ
โอ้ ว้าที่สากหนาบ้านบอกก็
นี่เจ้าหนึ่งครับ
ไปบอกก็ตรงนี้นะ
ใช่โอ้
สรุปเป็นยังไงครับไอ้มื้อน่ะ
คือครับคือมามาตามขึ้นทุกคน
ผู้นี้นะครับ
หมานอยู่ครับหมานอยู่ พอได้เกี่ยวแรง
ครับอีก เจ้าหนึ่งครับ เป็นไงครับมื้อนี้ เมื่อย ทั้งไม่ทั้งหมานบ่ครับ
พอที่โตแล้วนะ